แอะ
หืม
เป็นไรป่ะวะเห็นแกเหมือนแต่อยู่ในรถแล้วนะ
แฟนฉันนะดิ
แกมีแฟนจริงๆแล้วเหรอ
ก็มีจริงๆดิฉันจะโกหกแกทำไมเนี่ยฮะ นี่ ถามไงดี
อืม
คือ เราจะรู้ได้ยังไงหรอ ว่าแฟนเราเขาไปสนใจคนอื่นหรือเปล่าอ่ะ
What? นี่แกหมายความว่า แฟนแกไปสนใจคนอื่นที่ไม่ใช่แกงั้นเหรอ
นี่แกหมายความว่าแฟนแกนอกใจทั้งนั้นที่เพิ่งคบกันเนี่ยนะ
ก็ ถ้าเกิดมันเป็นแบบนั้นน่ะ
Oh my god who ใครอะ มันไม่รู้ซะแล้วว่ามันเล่นอยู่กับใคร
เอออีนั่นมันเป็นค่ะบอกมาเลย
จ้า จ้า
ฮะ
จ้า
ฮะ อีจาระวีเหรอ
เป่าเป่าหน่อยสิ
ฉันว่าแล้วว่าอีนี่มันร้ายอีนี่มันไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย หลายทีแล้วนะสายตาที่มันมองผัวฉันอะ ถ้ามันกลืนถ้ามันกลืนแล้วอะ
หืมแกพูดอย่างนี้แล้วฉันขึ้นเลยอะมันชอบทำตัวเป็นไฮโซแต่ที่จริงอะโลโซ
จริงเหรอทำไมถึงคิดอย่างนั้นกันอ่ะ
โอ้ แกนี่มันไม่รู้เรื่อง stupid girl ยิงโง่
แต่ ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ ฉันควรจะทำยังไงหรอ
ปลายทางทางที่ตัวฉันเดินไปปลายทางทางที่ใจเคยไขว่คว้ามันไกลไกลเท่าไรที่เดินมาไม่เจออะไรเลยสักอย่างบางคนคนที่ดูเหมือนจริงใจบางคนคนที่ใครปรารถนาความจริงเป็นแค่เพียงภาพลวงตาไม่มีอะไรจริงสักอย่าง ไม่มีอะไรจริงสักอย่าง ฉันพยายามจะเป็นอีกคนที่ไม่ใช่ตัวฉัน ฉันต้องแสดงว่าฉันเป็นใครคนที่ฉันฝัน ฉันทำทุกทางเพื่อได้ความรักจากคนที่ต้องการ คนคนนั้นที่ดูเหมือนคนในฝัน หลงในภาพที่ลวงสายตาหลงเดินทางผิดมาตั้งไกล รู้วิธีก็ไม่เหลือใคร ปลายทางทางที่ตัวฉันเดินไป ปลายทางทางที่ใจเคยไขว่คว้ามันไกลไกลเท่าไรที่เดินมาไม่เจออะไรเลยสักอย่างบางคนคนที่ดู